สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมื้อนี้ เอ้า มาพี่น้องมา กินแซลมอนแช่น้ำปลาแดกนำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ <laughs> พุ้นน่ะ แซลมอนมีแต่พุ้นน่ะ ตอนงามๆ ครับพี่น้อง สีงามๆ สดๆ ใหม่ๆ กับปลาทูน่าเพิ่นว่า นี่ตอนใหญ่ๆ อุ้ย ว่ามันตอนเนื้อจุบ่าวท้าว <laughs> ใส่กับน้ำจิ้มปลาแดกนะครับ ใส่ถ้วยบักใหญ่ บ่าวท้าวเอาราดแล้วนะครับ แต่ก็เอามาจิ้มนำ อู้ ฝูงบินต่ำมาแล้วพี่น้อง อันนี้ทีแรกบ่าวท้าวว่ามันเส้นเด้พี่น้อง เห็นเพิ่นแถมมาให้ครับ เคยเห็นเพิ่นกินนะครับ แต่ว่าลองเบิ่งแล้วมันเป็นคือจั่งหัวอิหยังสักอย่างนี่ เอามากินแกล้มกับกรอบๆ ครับ กับบักพริกหวาน นี่ละพ่อใหญ่อูมามิสิได้ไปบวชย้อนนี่ละ บักพริกหวาน <laughs> กับผักกรอบกับบักแตง เอ้า มีวาซาบิมานำหน่อยหนึ่งพี่น้อง มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ฝูงบินต่ำมันสิมากินก่อนแหละ กินเบิดก่อนล่ะ เอา เบิ่ง กินก่อนเพิ่นก่อน ใส่บ่วงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินฉบับแบบบ่าวท้าวพี่น้อง ไม้ตะเกียบก็มีอยู่ เบิ่ง เอามันก่อน นี่ ปลานี่ก็แซ่บคือเขาว่าอยู่ตัวนี้ ทูน่า เบิ่ง ใส่แจ่วหลายๆ ใส่ตะเกียบมื้อนี้ ทันไหมแท้ แซ่บคือเขาว่าอยู่พี่น้อง โอ้ น้ำจิ้มจวด เอาน่ะนอนล่างไว้เลย ผักเป็นฝอยเป็นฝอยนี่ จักสิใส่บ่วง จักสิใส่อีหยัง ใส่มันทั้งสองนี่แหละ เบิ่ง กัดบ่ได้ดอกพี่น้อง บีบเอา นะ เกาตา มันพอเขาว่าทูน่ามันแซ่บ ก็แซ่บอยู่ตัวพี่น้อง บ่มีกลิ่นคาวนะ <coughs> ทูน่าใส่กับแซลมอนก่อน โอ้ เผ็ดแหละ มื้อวานนี้มีโอกาสเข้าไปในตัวจังหวัดอุบลครับ ก็เลยลองซื้อมาลองเบิ่งครับ <coughs> หัว ว่ามันตำบักหุ่งบ่ที่ ยำกึบๆ ว่ามันตำบักหุ่ง มันหัวอิหยัง หัวไชเท้าคือเขาว่าบ่ <coughs> บ่คาวตัวเลยพี่น้อง แซ่บอยู่ กัดบักพริกนี่ต้องหลับตาไว้ เดี๋ยวมันเข้าตา <laughs> เอาอันนี้เทใส่โลด มันจั่งเข้าน้ำเข้าเนื้อ เขาเจ้าเอิ้นยองนะ หึ ยองเพราะว่า แซลมอนพี่น้อง <coughs> นี่ โอ้ เนื้อหวานขนาดแซลมอนตัวนี้ เอาไปก้อย <coughs> เอาไปก้อยคั้นใส่ส้มมดแดงคือหลายท่านเพิ่นว่า มันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บ ผู้มักก็ว่าแซ่บพี่น้อง โอ้ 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 ยำบักพริก สะเดิดเลย บ่เผ็ด เผ็ดอยู่ตัวนี้ ลมเย็นดีขนาด ชวนยายมากินนำ เพิ่นบ่มาพี่น้อง ว่าสิให้เพิ่นกินอันนี้นำ เพิ่นว่าบ่กิน พี่น้องเพิ่นสิว่า <laughs> ได้แนวแซ่บๆ มาเอิ้นยายมากินนำ เพิ่นบ่กิน แบบสุกเพิ่นก็บ่กินครับพี่น้อง เพิ่นว่าบ่เคย พริกอันนี้น้ำหลายขนาด เดี๋ยวสิลองใส่วาซาบิจักหน่อย โอ้ โอ้ย พุงเป็นตำก็ได้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ช่วงนี้มันหลาย เบิ่ง ลองเบิ่งแตงอันนี้ มันคือแตงบ้านเฮาบ่ โอ้ กรอบดี โอ้ย บินอยากไล่หูครับ เอ้า พี่น้องก็สิว่ากวนแต่กับแมงวัน มันก็หลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อนนะ โอ้ เนื้องามคักพี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นสิว่ามันบ่แซ่บดอก มันคาว เพิ่นว่า แซ่บอีหลีครับพี่น้องเด้อ หวานๆ ออกหวานๆ สังเกตเบิ่งแต่ไอ้หม่องคือน้ำมันสิบ่มีมัน แซ่บอีหลีครับตัวนั้นนะ โอ้ ประมาณ แซลมอนประมาณครึ่งโล กับทูน่า ลองเบิ่งวาซาบิใส่นำก่อนพี่น้อง <coughs> ใส่อยู่บ่ซอส บ่ใส่ดอก เคี่ยวกันจักหน่อย ให้แท้บ่าวท้าว เอา แฮงจ้ำลงแฮง จ้ำน้อยเดียว เอาเขามายุบเนาะพี่น้อง <laughs> ไปคนละทาง <coughs> ไปนำกันละงางเลย มันสิเป็นมืดๆ จังว่า แสงข้างนอกมันแฮง ตอนเนื้อ แต่ว่าบ่าวท้าวสิบ่ตะเกียบ <coughs> สิซดเอา <laughs> ซดใส่น้ำตั๊วพี่น้อง จั่งคัก โอ้ เต็มบ่วงเลย นี่ โอ้ย ผู้ใดบ่เคยกินเพิ่นก็สิว่ามันเป็นตาคาว แต่ผมว่าบ่คาวพี่น้อง แซ่บ <laughs> ใส่คือตำบักหุ่งเลย เอาไปปลูกมันจะออกบ่เนาะพี่น้อง เอาให้ยายไปปลูก <coughs> คูบ่ล่ะ โอ้ย เบิ่งก่อนนะ เพิ่นเป็นจั่งใดก่อนจัง โอ้ ล้มหมดนะ <laughs> ยางมันหลาย ตะเกียบหมุนกันนิดหน่อย เอาอีกจักสองคำพี่น้อง เอา เพิ่นก็บ่กินนำ เพิ่นว่ามันดิบ <laughs> ก้อยปลานี่เพิ่นผัดกินพี่น้อง อันแบบมันสิเพิ่นว่าบ่ได้คั้นหยัง ย้านมันคาวเพิ่นว่า มันนุ่มๆ เนาะพี่น้อง หวานๆ เอา คำสุดท้ายพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคักๆ ก่อน จักเบิ่งคักบ่ทันคักเนาะ สวดโลด ถืกก้าง <laughs> ก้างน้อยหนึ่ง มันปล่อยหยังหย่ำกรุกกรุกหน่อย <coughs> เพิ่นคือเอาออกบ่เบิดเนาะ โอ้ โอ้ เครื่องเคียง จักเอิ้นว่าหยังพี่น้อง <coughs> พุ้นน่ะ ก่อนหน่อย บ่หลาย ได้กินปลาแซลมอนมา หากะถืกก้างน้อยหนึ่งว่าซั่น <laughs> แตงอันนี้ก็แซ่บพี่น้อง มันหยังก็แตงญี่ปุ่น หน่วยโตงามครับ จักปลูกอยู่เมืองไทยเฮานี่บ่จักเนาะ <laughs> เอ้า เก็บไว้เด้อนี่ บ่เบิด สามหน่วย โอ้ กินแต่บักพริกก็อิ่มเลยพี่น้อง <coughs> โอ้ เผ็ดอยู่ตัวนี้ ว่าบ่เผ็ดก็ได้ เอ้า เรียบร้อยครับพี่น้อง ประมาณแซลมอนประมาณครึ่ง น่าจะครึ่งโลถึง แล้วก็ทูน่าอีก แซ่บๆ ครับพี่น้อง ลองแบบแช่น้ำปลาร้า แช่ปลาแดก เอาโฮยเลย เรียงๆ ไว้แล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้ม คือน้ำจิ้มปลาหมึกนี่ครับ โฮยใส่อัน ราดใส่เลยนะครับ แช่ไว้จักคราว ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อจักหน่อย ปะ แซ่บ บ่มีกลิ่นคาวของ เขาเอิ้นว่า บางท่านมันสิว่ามันสิคาว ปลาแซลมอน บ่าวท้าวว่ามันบ่คาว ถ้าเฮาได้แบบสดมาแบบใหม่ บ่แบบว่า <coughs> บ่ได้ผ่านการแช่การหยังแบบหลายมื้อหลายคืนนะครับ คือเฮาแล่แล้วเฮาก็แช่เย็นไว้นะครับ ก็พอดีมากินก็ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ก็เปลี่ยนอาหารจักหน่อยนะครับ ไปทางแบบอายิโนโมโตะ <laughs> ญี่ปุ่นนะครับ เอาแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นจักหน่อยนะครับ ก็แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ